สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บี Risara Channel พาเพื่อนๆมาร้านเจ๊จิ๋มซีฟู้ดนะครับนะ มาดูเมนูกันนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ ไปเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าบีสั่งอะไรมา มาแล้วนะครับนะ ต้มยำทะเลน้ำข้นนะครับนะ แล้วก็หอยคางนึ่งของพี่เอ็กซ์นะวันนี้พี่เอ็กซ์เรามาด้วยนะครับนี่
ครับ
หายไปนานนะ ทอดมันมาเพิ่มแล้วนะครับ ทอดมันปลานะเพื่อนๆนะ กุ้งอบวุ้นเส้นมาแล้ว ทอดมันปลาหอยคางนึ่ง
ครบยัง
ต้มยำทะเล มาแล้วนะครับ ส้มตำไทยรสเด็ด ครบองค์ประชุมนะบีขออนุญาตเพื่อนๆลุยก่อนนะครับ ไปเก๊กลุยได้หิวเลิกงานมา